ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโยนทิ้ง 5 สิ่งนี้ แล้วคุณจะรักตัวเองมากขึ้น มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ คนเรามักแบกความทุกข์ไว้กับตัวเองเยอะเกินไป จนรู้สึกหนักไปหมด หนักตัว หนักใจ หนักตัวหนักหนาสาหัส โดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเป็นเดอะแบก แบกความทุกข์ และสิ่งที่เป็นพิษไว้กับตัวมากเกินไป จนกลายเป็นคนไม่รักตัวเอง คลิปนี้ Happiness Channel อยากชวนท่านผู้ฟังมาทบทวนว่าคุณกำลังแบกอะไรเอาไว้ ที่ทำให้ชีวิตทุกข์ทน และอยากชวนคุณโยนทิ้งสิ่งเหล่านั้นออกไปบ้าง 1. โยนทิ้งคำพูดแย่ๆจากคนอื่น ที่ผ่านมาทั้งปีทิ้งไปให้หมด เก็บไว้แต่ส่วนเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ และใช้พัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นได้ ส่วนคำสบประมาท คำเหยียด คำถากถางใดๆ ถ้าคิดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วระคายเคืองใจ เสียความมั่นใจ เสียตัวตน ไม่เกิดประโยชน์ ด่าเอามัน ต่อว่าเอาสะใจ เหล่านี้แนะนำว่าโยนมันทิ้งไปให้หมด พูดง่ายๆคือ ลืมมันไปให้หมด ช่างมัน ไม่สนใจ และจำไว้ว่าคนเราไม่ได้ทุกข์เพราะคำพูดคนอื่นหรอก แต่ทุกข์เพราะตีความ และจำมันมาใส่ใจอยู่ตลอดเวลาต่างหาก 2. โยนทิ้งความทรงจำที่เจ็บปวด และไม่น่าจดจำของปีนี้ทิ้งไป แน่นอน คำนี้เป็นเพียงคำเปรียบเปรย คนเราแทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่จะลืมหรือโยนทิ้งความทรงจำไปได้ แต่อยากให้คุณลองหาวิธีปรับความคิด หรือมุมมองจากเรื่องเหล่านั้นใหม่ ลองแต่งตอนจบให้กับเรื่องราวใหม่อีกครั้ง ให้ happy ending มองสิ่งเหล่านั้นเป็นการเรียนรู้ บทเรียนที่ทำให้คุณฉลาดขึ้น ทันคนขึ้น หรือเหตุการณ์เหล่านั้นนำพาคุณไปสู่สิ่งดีๆ อย่างอื่นตามมาในชีวิตภายหลัง แล้วความทรงจำที่เจ็บปวดก็จะเจือจางไป 3. โยนทิ้งคนที่มีแต่พิษสง คนที่ยิ่งทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง คนบางคนยิ่งคบคุณจะยิ่งเสีย คำนวณแล้วได้ไม่คุ้มเสียกับการที่ต้องสุงสิง หรือคบต่อไป หรือใช้เวลาร่วมกันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณพัฒนา จริงๆแล้วการตัดใครทิ้งไปดูจะใจร้ายไปสักหน่อย แต่หากพิจารณาดูแล้ว และคุณเห็นว่าขืนอยู่ต่อไป คุณจะเป็นคนที่ลำบากแทน ก็ตัดใจถอยห่างออกมา ใช้เวลาร่วมกันให้น้อยลง สื่อสารกันให้น้อยลง ใส่ใจให้น้อยลง เพื่อเอาเวลาไปใส่ใจตัวเอง และคนที่ควรค่าแก่การใส่ใจให้มากขึ้นจะดีกว่า 4. โยนทิ้งนิสัยที่ไม่ดีของคุณ นิสัยที่ทำให้คุณไม่ชอบตัวเอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่คนเราทุกคนควรต้องพัฒนาตัวเอง ให้เติบโตและเป็นคนที่ดีขึ้นทุกๆปี คงไม่มีใครสามารถทนเห็นตัวเองย่ำอยู่ที่เดิมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้ลงคอ บางคนไม่ชอบตัวเอง เพราะนิสัยบางอย่างที่แก้ไม่หายสักที ลองทบทวนว่าตัวเองมีนิสัยไม่ดีอะไรบ้าง ที่ควรต้องตัดทิ้งไป เพื่อสร้างที่ว่างให้นิสัยดีๆ ใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น บางทีคุณแค่เพิ่มกิจวัตรบางอย่างขึ้นมา จนกลายเป็นนิสัย ทำสิ่งเหล่านั้นไปทุกวัน แล้วในที่สุดชีวิตคุณจะบิดองศา เปลี่ยนมุมไปตลอดกาล 5. โยนสิ่งของที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไปบ้าง เวลาเห็นบ้านโล่งๆ เป็นระเบียบ แล้วคุณมักจะชอบตัวเองมากขึ้น จิตใจคุณจะสงบขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ในทุกปี คนเรามักบริโภคและซื้อของเมื่อถึงเวลา มันก็จะกลายเป็นของที่ไม่ใช้อีกต่อไป ลองใช้เวลาจัดบ้าน คัดของที่ไม่ใช้ออก แต่คุณไม่จำเป็นต้องทิ้ง เพียงแต่ส่งต่อหรือบริจาคไปให้คนที่ต้องการใช้สิ่งนั้นมากกว่าคุณ นอกจากจะเป็นการลดการยึดติด การครอบครอง สิ่งที่ไม่จำเป็นแล้ว ยังช่วยให้เพิ่มความรู้สึกทางจิตวิทยาว่า ได้เป็นผู้ส่งต่อสิ่งของให้กับคนที่เขาจำเป็นต้องใช้มากกว่า เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม โยนทิ้ง 5 สิ่งนี้ แล้วคุณจะรักตัวเองมากขึ้น หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข สนุก และเพลิดเพลินไปกับการฟัง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ